สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผม จะให้
อังสุมาลีแปลว่ายังไงครับ
จากการที่ น้องๆแฟนคลับนะครับ
นั่นไงพระอาทิตย์
บอกว่าน้องกันหน้าเหมือนณเดชน์นะครับผมก็เลยให้น้องกันจะให้น้องกันนะครับมาร้องเพลง
อ๋อ ฮิเดโกะซังですねผมเรียกฮิเดโกะนะ
อังศุมาลินให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆได้ฟังกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ
คิดว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
เพราะหรือเปล่าแต่ว่าน้องกันคงจะร้อง
ผมรับรอง
ด้วยใจครับ
ว่าจะพยายามยุติธรรมที่สุด
พยายามไง
คงไม่มีทางใช่ไหม ให้เธอยอมรับใจที่ฉันมี คำว่ารักไม่มีค่าพอต่อให้คนใดใดที่เธอต้องการ หากว่าเธอยอมรับฟัง เสียงหัวใจจากฉัน
หลังสงครามจบแล้ว
คำว่า
คุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม
รักเพราะเหตุผลใดไม่ต้องเข้าใจเพราะฉันไม่ต้องการ
เราต้องรอคนอยู่ที่นี่
และทุกคำที่เธอจะฟังต่อจากนี้ คือทุกสิ่งที่ตรงมาจากใจฉัน เพราะมันคือความจริงใจจากหัวใจจริงๆและไม่มีเหตุผลทั้งนั้น
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
คำว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอกันใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป ก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียวและจะยังมั่นคงตราบวันสุดท้าย รู้ว่าเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่ใจจะเรียกร้องหากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ ก็ไม่ต้องการอะไรแล้วจากวันนี้
友好関係を守らねばならん。まあ、結婚とはめでたいではないか。
ผมไม่ได้สนใจว่าสัมพันธไมตรีของประเทศจะเป็นยังไง
เสียงไม่ค่อยดีนะฮะเพิ่งฝึกร้องชอบจริงแต่ก็ชอบจริงๆนะครับฟังแล้วขนลุกเลยก็ยังก็
แต่ที่ผมอยากรู้ คุณเคยคิดจะรักผมบ้างไหม
ถึงเราจะแต่งงานกับนาย
ฝากด้วยนะครับกับเพลงนี้ร้องไม่เพราะเท่าไหร่แต่ก็อยากจะร้องให้ทุกคนฟังนะครับ
เราก็จะเกลียดนาย
และทุกคำที่ฉันจะฟังต่อจากนี้ ให้ทั้งหมดตรงมาจากใจเธอได้ไหม เพราะมันคือความจริงจากหัวใจจริงๆและไม่ขอเหตุผลทั้งนั้น
ถ้าผมตาย คุณคงมีความสุขมากใช่ไหม
ใช่ เราจะรอ
ว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอกันใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป ก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียวและจะยังมั่นคงตราบวันสุดท้าย รู้ว่าเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่ใจจะเรียกร้อง
こう言っててくれ。
หากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว
あなたを愛しています。
แค่ บอกรัก
<laughs> พอมาก
ก็
พอมากครับพอไหมครับ
อาย <laughs> อาย
ก็เดี๋ยว ก็ดูจากคอมเมนต์แล้วกันนะครับ
ใช่บางคนบอกเขาว่ามีคงมีส่วนน้อยแหละเขาบอกว่าเราหน้าเหมือนณเดชน์แต่เขาว่าเราแต่ในความรู้สึกของเราอะว่าคิดแบบไหนมองแบบบางมุมอะไรเงี้ยมุมแต่ผมคิดว่ามุมนี้แน่นอนแบบแวบๆเงี้ย โอ้ยเหมือนเงี้ยเหมือนถ้าอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยเหมือนอันนี้เหมือนแน่นอนนะเดชน์ไหนไม่รู้นะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับก็เราก็มาทำตามเขาเรียกว่าไงอะเขา
ข้อเรียกร้อง
คำเรียกร้องคำร้องขอจากน้องๆนะฮะก็
แหมใจดีนะเนี่ยให้ทำอะไรก็ทำ
<laughs> ก็ขอมาเราก็ทำมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ส่วนตัวก็ชอบเพลงนี้ด้วยอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากผลงานเพลงแล้วก็ฝากภาพยนตร์นี้ด้วยนะครับขณะตัวเองไม่ได้แสดงนะครับแต่เผอิญว่าพี่ชายแสดงนะ <laughs> ครับก็ในเรื่องคู่กรรมนะครับเป็นหนังที่น่าดูเรื่องหนึ่งเลยเนอะก็สมัยพ่อสมัยแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าตาทวดนะฮะ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกคน
นอนหลับฝันดีนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ